สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยนะครับฮานอยเนาะในวันนี้วันนี้ก็มีหวยลาวด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากได้นะครับน้อยๆเน้นๆนะฮะงบน้อยนะฟันเม็ดเดียวหวยฮานอยหวยลาวข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับเนาะอ่ะมาดูนะครับผลของเมื่อวานนี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับในลาวสตาร์นะฮะฟันให้ไปในเก้านะอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับไม่เข้าแล้วนะครับให้ไปเก้าไปแปดนะได้แค่รางวัลข้างเคียงนะครับส่วนในที่ในฮานอยพิเศษนะฮะก็ผลออกไปในที่ในแปด ห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้านะครับเข้าไปเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดนะเสียดายไม่ได้เป็นตัวที่ผมเน้นให้นะครับในเจ็ดห้าส่วนฮานอยปกตินะครับก็น่าจะสลับนอยกันออกเนาะกับในพิเศษนะครับออกไปที่ในเก้าศูนย์ เก้าศูนย์แปดนะฮะแล้วก็แปดเจ็ดนะไม่มีนะครับให้ไปหนึ่งก็ไปออกพิเศษนะครับเนาะส่วนในที่ใน วี ไอ พี นะฮะออกไปที่ในห้า ศูนย์สองนะแล้วก็ เจ็ดสามนะ เสียดายแล้วนะที่ ฟันสองนะครับแต่ไม่ได้จับไปให้สองศูนย์เลยนะครับสองหนึ่งเนาะเออเนี่ยนะสองหนึ่งออกมาสองศูนย์ นะครับส่วนในที่นอยรวมนะฮะนอยรวมก็ไปเข้าในฮานอยพิเศษนะครับ ตัดเข้าไหมไม่มีนะครับก็จะเป็นผลของเมื่อวานนี้นะครับมาดูแนวทางของในวันนี้แล้วกันนะฮะสำหรับในแนวทางแรกนะครับก็จะเป็นในที่ในลาวสตาร์ ลาวสตาร์ก็ ติดไว้น้อยแล้วกันเนาะ ถ้าลาวสตาร์เข้านี่ฮานอยมักจะไม่เข้านะบางวัน นะครับวันนี้ลาวสตาร์นะฮะให้ไปตัวเดียวเหมือนเดิมนะฮะก็ ปาดตัวเดียวนะฮะ เลขเดียวตัวเดียว ส่วนในที่ จับคู่นะฮะก็จะมีในที่ อ่ะก็ขอให้โชคดีทั้งนะครับหวยลาวแล้วก็หวยฮานอยในวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับในนะครับ งวดวันนี้เนาะอ่าในเด่นแปดเนี่ยก็หวังว่าจะมีแปดแล้วกันนะครับส่วนในที่ในนะครับสามตัว สามชุดนะฮะติดไว้แล้วกันเนาะติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัวนี้ก็เป็นได้นะครับสำหรับนะฮะในฮานอยนะครับในลาวสตาร์นะต่อไปก็จะเป็นในที่ในฮานอยพิเศษ สำหรับในฮานอยพิเศษเนี่ยก็เข้านะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอให้เข้าตรงๆมาตัวที่เป็นตัวผมเน้นแล้วกันนะครับในชุดแรกนะฮะในเด่นศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์กับเก้านะฮะหรือใครชอบในชุดแรกเหมือนผมนะผมก็ชอบในชุดนี้นะครับก็ซื้อติดไว้แค่นี้ก็ได้นะคนจะถูกไม่ต้องไป ซื้อเยอะนะฮะจับหลายตัวเด้อนะครับชุดที่สองนะครับ อ่ะก็ขอให้โชคดีนะฮะกับในนะครับฮานอยพิเศษเด่นเก้าแล้วก็ในเด่นศูนย์นะครับเนาะ ส่วนในที่ในสามตัวนะครับ อ่ะสามตัวสามชุดนะฮะติดไว้แล้วกันเราติดไว้ได้น้อยนะฮะพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัวนี้ก็เป็นได้นะครับเนาะ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในฮานอยปกติ ปกตินะครับให้ไปในที่ในเด่นหกนะครับแล้วก็ในเด่นศูนย์นะครับเด่นหกเด่นศูนย์ วันนี้นี่เน้นๆเลยนะฮะวันนี้นี่ปกตินี่ต้องมาแล้ววันนี้นะครับในชุดในเด่นหก บอกมามือนี้บ่ได้แล้วนะครับเนาะ อืม ช่วงหลังๆนี่ไม่ได้เข้าต่อเนื่องเลยนะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับแต่หลังๆนี่จะหลุดเยอะนะ สำหรับนะฮะได้เด่นหกส่วนในที่ในเด่นศูนย์นะครับ สำหรับในฮานอยปกตินะก็หวังว่าจะมีหกนะฮะหกจะมาศูนย์จะมีแล้วกันนะครับส่วนในที่ในสามตัว สามชุดนะฮะติดไว้แล้วกันนะครับสามตัวสามชุดเนาะสำหรับในฮานอยปกตินะครับเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน วี ไอ พี สำหรับ วี ไอ พี นะฮะให้ไปในที่ในหกกับเจ็ดแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในเลขเด่นนะครับเนาะ ในชุดได้เด่นหกนะฮะ อ่ะหรือใครชอบในเด่นหกก็ซื้อไว้นะครับติดไว้เฉพาะในเด่นหกก็ได้ นะครับส่วนในที่ในเด่นเจ็ดนะฮะ ก็ขอให้โชคดีนะฮะกับใน วี ไอ พี แล้วกันนะครับส่วนในที่ในสามตัวนะครับ สามชุดเนี่ยติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับใน วี ไอ พี นะครับเมื่อวานนี้เขาแค่เลขเด่นนะวันนี้ก็ขอให้นะตัวเจาะเลขเจาะนะเจาะเข้าตรงๆมาตรงๆถูกตรงๆแล้วกันนะครับต่อไปก็นอยรวมนะครับจับได้สามนอยเลยเมื่อวานนี้ไปเข้าฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ให้ไปในที่ในแปดกับศูนย์ ในชุดในเด่นแปดนะฮะ ส่วนในชุดในศูนย์นะครับ อ่ะก็ขอให้โชคดีกับนอยรวมแล้วกันนะครับส่วนในสามตัวชุดเดียวนะฮะอ่ะนอยรวมก็อย่าลืมนำไปตัดด้วยนะครับเป็นเก้า แปด หนึ่ง เก้า แปดหรือแปด หนึ่งหรือเก้า หนึ่งทั้งสามนอยนะครับก็จะเป็นแนวทางนะครับทั้งหมดนะครับของในวันนี้สำหรับในแนวทางนะครับฮานอยแล้วก็ในลาวสตาร์นะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบอ่ะวันนี้ก็ นะครับเป็นวันหยุดพักผ่อนนะหลายๆท่าน นะครับที่ใครที่ทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เด้อนะครับวันนี้นะครับก็ฮานอยนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงปังๆนะใครอยากได้น้อยๆเน้นๆน้อยๆชุดก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะเข้าบ้านเขียวเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ